สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox กับใน map เอส ซี พี ในเวอร์ชั่น parkour นะครับ เราก็จะ ได้ไฟฉายมาก็เราก็ต้องกระโดดนะครับ เคยเล่น parkour นะครับแต่ไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนคน ไงพี่ S เมื่อกี้ เอส ซี พี สามศูนย์สามใช่ไหมครับนี่อะไรอะ เอส ซี พี เจ็ดหนึ่งสี่ ตรง อะไร อย่าง เป็นแหวนนะครับ แหวนอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นแหวนอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ เอส ซี พี เต่านะครับ เอส ซี พี เต่า เอส ซี พี รหัสอะไร กำลังคุยกับเราด้วยอ่ะ ใช่ไหม เอส ซี พี หกเก้าแปดหรอ นึก นึกแล้วก็กระโดดต่อไปเลยครับ แรงในตัดครับแรงในตัดแรงในตัดแรงในตัด โอเคโอเคโอเคคน ก็ต้องเออ โอเคเรามีเพื่อนแล้ว เอามาไม่ได้ เสียงอะไรวะ โอ้โหตรงนี้เกลียดเลยอะ เอส ซี พี อะไรวะ เอส ซี พี สามศูนย์สามแล้วเมื่อกี้มันโผล่เป็น เอส ซี พี อะไร เฮ้ย อะไร เอส ซี พี เอส ซี พี ห้าหนึ่งสามขีดหนึ่ง อุ้ย แปลก โอ้โห เป็ดมรณะ เป็ดมรณะ เป็ดมรณะอือหือ ที่สามสาม โอ้โหห้องนี้ห้องนี้นะครับ ก็จะเข้าไป อือหือ ห้องนี้น่ากลัวนะครับรีบไปดีกว่า S โอ้โหโอ้โห มีวิธีแล้ว เราไม่อ่านออกไหม ออกไปยังไงเนี่ย เฮ้ย เอาเอา ไม่ออกอ่ะ ฆ่าตัวตาย อ๋อแล้วก็มาเกิดตรงนี้ โอเค คิดว่าเราต้องรีบไป ไปแล้ว ไปแล้ว อย่ามา โอ้โห ตกใจเลย ไปแล้ว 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 น่ากลัว โอ้โห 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 นะครับ โอ้โห เลย เอส ซี พี ศูนย์เก้าหกกำลังมาปะเนี่ย ต้องรีบไปนะครับ เดี๋ยว เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก มา เฮ้ย ตรงนี้มันจะมาได้เปล่า ไม่น่าจะมานะ เคยดูคลิปเขาอยู่ คลิปใครวะ อืม ตายเลย เนี่ยเกลียดแบบ ไม่เล่นแล้ว เล่นแบบอื่นต่อครับ กี เยอะ ลา ไปเล่นแบบนี้ไหม เราลองเล่นแบบนี้ไหม อะไรดี อืม เออ เฮ้ย คลิป เดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับ เดี๋ยวลงไม่ได้ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายอีกนะครับ ก็ถ่ายสองครั้ง